อ่าตอนนี้จะมา เราจะมา เขียนแสงให้กับ เรือลอยฟ้าของเรานะครับ เป็นเรือที่ ลอยอยู่บนท้องฟ้านะครับ นำสีเหลืองมานะครับ เหลืองผสมขาวนะครับ จะเกิดเหลืองนวลๆอ่าแล้วก็ ตัดตรงที่ขอบนะครับ ปึ๊บ ทำลักษณะเหมือนกันนะครับ เหมือนกันกับ การทำดวงดาวนะครับ ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ เพื่อทำให้เหมือนเรือกำลังลอยอยู่บนท้องฟ้า ยามค่ำคืนนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้พู่กันแห้งๆนะครับ พู่กันแห้ง ลักษณะของพู่กัน นี่ผมใช้พู่กันเบอร์แปดนะครับ ปาดไปที่นี่ครับ นี่ครับ อ่าอีกนิดหนึ่งครับ เหมือนเรือกำลังแล่นอยู่ ลอยอยู่บนท้องฟ้า ด้วยความเร็ว อ่ายังมีอีกลำหนึ่งนะครับ ใส่ไปอีกลำหนึ่งก่อน ลำน้อย แล้วก็ปัดปัดนะครับ หรือว่าเกลี่ยให้เข้ากัน เพื่อให้เกิดการ ผ่านของอากาศนะครับด้วยความเร็ว ทำการเกลี่ย อ่าเราได้เรือแล้วครับ ท้องฟ้า มีดวงจันทร์นะครับยามค่ำคืน ตรงนี้เราจะเห็นดวงดาวนะครับ ลักษณะของเรือ ปึ๊บ เป็นเรือที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า ยามค่ำคืน อ่าวันนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ